สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายมาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์อี คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV ที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน VTEC เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ บลูทูธค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ Airbag คู่นะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ กว้างมาก ๆ เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุด ๆ เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เครื่องยนต์ VTEC อีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ รถสวยค่ะ รถสีขาวภายในสีดำแนวสปอร์ตโอเคเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ Full Option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ แอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเบนซินนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ ผ่านหน้าเดิมนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้เลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน VTEC เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กช่อง ไอ ดี พิมพ์เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ